วัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตแปลงที่เหลือครับ ว่าเหลือกี่แปลงแล้วครับ ตอนนี้จาก สิบสอง แปลงตอนนี้ลูกค้าเริ่มทยอยจองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะเหลืออยู่แปลงที่สามครับอ่าที่ยังมีอยู่นะครับ แปลงที่สามก็ต้นไม้ค่อนข้างเยอะหน่อยครับ แปลงนี้ท่านท่านใดชอบที่ต้นไม้เนี่ยแปลงที่สามถือว่าสวยครับ แล้วก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้อ่าอันนี้แปลงที่สามเห็นไหมครับ ต้นไม้จะค่อนข้างเยอะ แล้วอันนี้แปลงที่สี่ครับ แปลงนี้ก็จะมีแปลงที่สี่ขอบเขตอยู่ตรงนี้ครับ ด้านในเนี่ยลึก สามสิบสาม เมตรเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านทำสวนเกษตร นี่คือแปลงที่สี่ครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงขอบเขตตรงนี้นะครับ ตัวนี้อยากจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ได้เกะกะอะไร อันนี้คือแปลงที่สี่ ตรงนี้คือแปลงที่ห้าครับ อ่า แปลงที่ห้า ขอบเขตก็จากนี้จะตรงมาเลยครับ นี่คือแปลงที่ห้า อันนี้ครับ แปลงที่ห้า ราคาก็ เอ่อ แปลงนี้เนี่ยในโซนเนี่ยถือว่าราคาไม่แพงครับ ราคาถูกมากครับ มาเลยครับ ตามมาเลย นี่คืออีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่แปลง อันนี้แปลงที่ห้าเนาะ แล้วก็อันนี้คือแปลงที่หก แปลงที่หกคือแปลงนี้ครับ ราคาตรงนี้ครับ แปลงแปลงนี้ครับ ราคาพิเศษมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยในพื้นที่ขนาดเท่ากัน แต่แปลงนี้ราคาพิเศษที่สุด เริ่มต้นที่ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย เห็นไหมครับ ก็จะมีคูลำรางด้วย แปลงนี้ครับ ข้อดีของแปลงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีคูลำรางหกกับเจ็ดเนี่ยครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ผมว่า สวยงามครับ ถ้าลูกค้าชอบสองแปลงเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ แปลงนี้ข้อดีของแปลงที่หกจะมีคูลำรางให้ด้วย ก็จะมีน้ำเต็มครับ ตรงนี้หกกับเจ็ดเนี่ยราคาเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย ถือว่าไม่แพงครับ แล้วก็แปลงที่แปดลูกค้าจองแล้วก็เป็น เก้าสิบ ครับ อ่า สิบเอ็ด สิบสอง จองแล้ว ตอนนี้อัปเดตนะครับ ก็คือเหลืออยู่ ทั้งหมดเจ็ดแปลงครับ อ่า ลูกค้าจองไปห้าละครับ ก็วันนี้ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาจองทั้งวันนะครับ ก็ฝากท่านที่ติดตามอยู่อยากจะมีที่ดินเงินผ่อนขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา แปลงนี้ถือว่าสวยครับ สวัสดีครับ